พนักงานในโรงงานนะฮะไม่รักไม่สามัคคีกันพอไม่รักไม่สามัคคีกันความร่วมไม้ร่วมมือในการทำงานทุกอย่างนี่เละหมดเลยนะครับวิธีการแก้ไข step แรกต้องรณรงค์สโลแกนของมันก็คือโอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ทุกคนแล้วก็วางตนพอดีโอบอ้อมอารีแปลว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันวจีไพเราะแปลว่าพูดเพราะพูดเป็นพูดถูกกาลเทศะมีอะไรบ้างที่ควรพูดไม่ควรพูดสงเคราะห์ทุกคนแปลว่าไม่เลือกที่รักมักที่ชังไม่พวกเขาพวกเราพวกกูพวกมึงนะครับสุดท้ายเองวางตนพอดีก็แปลว่าเสมอต้นเสมอปลายต้องเอาสโลแกน4อันนี้มารณรงค์ให้พนักงานโดยผ่านกิจกรรมเช่นกิจกรรมทำบุญตักบาตรตอนเช้านะฮะมีหลวงพ่อมาแล้วก็ให้พรรณรงค์นะฮะว่าพวกเรานะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะอันที่2ต้องมีกิจกรรมอย่างอื่นเข้ามาเช่นกิจกรรม audit ต่างๆกิจกรรม5สนะกิจกรรม activity อื่นๆนะฮะกิจกรรมออกกำลังกายกิจกรรมชมรมกีฬานะฮะหรือกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องมีกิจกรรมเข้ามาช่วยเพื่อจะทำให้พนักงานเนี่ยมีกลุ่มมีก้อนแล้วก็มีการละลายพฤติกรรมอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้พนักงานนะฮะสามารถละลายพฤติกรรมแล้วสามารถมีปัญหาในโลกคือกิจกรรม Walk Rally รวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับวิธีการตรงนี้มันจะทำให้พนักงานเนี่ยจากทะเลาะกันจากมีปัญหากันก็จะลดการมีปัญหาลดช่องว่างระหว่างลงผมไปทำเรื่องนี้ให้หลายโรงงานครับแล้วตกลงได้ประสบผลสำเร็จเยอะแยะมากมายนะครับถ้ามีปัญหาปรึกษาผมผมมีคำตอบให้คุณทุกเรื่องครับ